ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับผมในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะมีอะไรนะแบบ แปลกแหวกแนวนะฮะหรือมีโอกาสที่จะทำอะไรแบบไม่ซ้ำซากจำเจนะฮะต้องใช้คำนี้ครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงในขณะนี้มองในภาพรวมแล้วนะคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะฮะสมมุติว่านะคุณอาจจะทำงานแบบหนึ่งเช่นค้าขายอาหารแต่คุณอาจจะมีคนมา support ว่าเฮ้ยลองไปทำแบบนี้สิที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาหารและมันน่าจะดีกับคุณนะเนี่ยมันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงปัจจุบันนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นคิดว่าตัวเองทำไม่ได้มันจะเสียดายโอกาสแต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์ ลองสักหน่อยลองกันสักตั้งหนึ่งอาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเองในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะส่วนใครที่เป็นมนุษย์อาจารย์ดิ้นรนนะงานอึดอัดไม่ได้ดังใจนะตกงานอยู่นะยังไม่ได้งานทำภาพรวมนะขณะนี้ถ้าคุณนะคิดว่าตัวเองมีความสามารถอย่างไรเสียต้องมีคนนะพร้อมที่จะมาใช้งานคุณได้อย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้ครับเพราะฉะนั้นพื้นดวงณขณะนี้ของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับจะมีความหลากหลายในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะฮะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับผมหรือว่ามีมุมของความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะช่วงนี้เนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าช่วงนี้เก็บเงินไว้ก่อนนะฮะพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับจะมีเข้ามานะครับในเกณฑ์มาตรฐานหรือบางคนอาจจะมีแบบโอเวอร์นะขึ้นไปนะฮะแต่ว่าในพื้นฐานดวงเนี่ยนะฮะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระปุตตะปุตตะวินาศนะฮะวินาศเนี่ยนะดาวไปยุจบอยู่ที่วินาศนะฮะบ่งบอกถึงว่าอะไรบ่งบอกถึงว่าอ่ะช่วงนี้เนี่ยสมควรที่จะเก็บเงินเก็บทองไว้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับปุตตะเนี่ยมันแปลว่ามีเหตุอย่างอยากใช้จ่ายจุกจิกนะครับแต่ปุตตะวินาศบางทีสิ่งที่ใช้จ่ายจุกจิกปุ๊บเนี่ยบางทีซื้อมาครั้งเดียวปุ๊บมันก็ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้เป็นต้นใช้ครั้งเดียวแล้วมันอะไรมันก็ จบไป อันนี้คือความหมายตามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะเก็บเงินไว้ก่อนนะน่าจะเป็นมุมที่ดีนะครับผมตามนี้ครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับนะภพปัตตนินะฮะคู่ครองล่ะเป็นอย่างไรบ้างภาพรวมชะตาชีวิตช่วงนี้เนี่ยนะฮะเป็นโสดอยู่อยากจะโสดต่อไปก็ดีเหมือนกันช่วงนี้เนี่ยดาวศุกร์เป็นวินาศกับดวงชะตาชีวิตเนี่ย มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการแสดงออกเรื่องของความรักอาจจะไม่โดดเด่นคุณอาจจะโดนแฟนคุณด่าบ้างบ่นบ้างทำไมไม่แสดงออกให้ฉันเลยแสดงออกความรักบ้างเลยนะอะไรแบบนี้นะอาจจะมีมุมที่แบบโดนบ่นบ้างในช่วงนี้นะฮะใครเป็นแฟนคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำใจหน่อยเพราะว่าคุณเป็นแบบนี้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมนะถ้าใครเป็นโสดอยู่อาจารย์ก็แนะนำว่าโสดต่อไปน่าจะสบายใจดีนะฮะจีบใครช่วงนี้ตามพื้นฐานดวงแล้วน่าจะยังจีบไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรือจีบไม่ติดเลยก็ได้นะครับผมตามนี้นะเอาเหอะนี่คือ1เดือนเท่านั้นเองนะครับเดือนหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะฮะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้การส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็สอบถามนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ